ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านอยู่ผมพี่วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใหม่เฮ้ยวันพีนะปาร์ตี้รัสซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเพโรนาร่างหนึ่งปีนะยังไม่สองปีนะครับซึ่งสองปีน่าจะรีวิวไปแล้วนะครับเออใช่ปะน่าจะใช่แหละ ผมมีแผนใหม่ก็คือผมจะไม่บอกท่าแล้วก็ นะผมขอบอกผมขอไม่บอกท่าแล้วกันแล้วก็ ผมขอ ไม่รีวิวสามดาวแล้วกันนะครับ อืม มาบิ๊กสมัม บิ๊กสมัมบิ๊กสมัมครับอืมแต่ผมก็เคยเล่นตัวนี้นะร่างอีกอันหนึ่งอ่ะจะมีคีเอมอน ถ้าอีกอันหนึ่งตอนนั้นถ้าผมตอนเออ ถ้าตอนนั้นผมทำคลิปนะผมน่าจะได้รีวิวอ่ะเออ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ไง เออมันไม่โดนกันเลยอ่ะ อันนี้บิ๊กมัมร่างใหม่นะเพโรน่าได้มาจาก เออไอแพ็คบิ๊กมัมร่างใหม่เนี่ยแล้วก็ มีตัวหนึ่งนะครับผมยังไม่บอกเลยเราต้องรอดูกันครับอีก อีกอีกคลิปหน้านะครับผมก็จะทำวันพีปอที่รัฐนะครับแต่มาดูแต่ผมมีตัวได้แล้วครับอืม แล้วแล้วคลิปหน้ามาดูนะครับว่าผมจะรีวิวตัวอะไร แต่คลิปนี้รีวิวเพโรน่าไปเลย เฮ้ยเอาจริงดิโอ้ย ยึดเลยยึด ยึดเลยเร็วเร็วเร็วยึดยึดยึด เออยึดยึดโอ้ยโซโล แม่งเอ้ย โถ่เว้ยกำลังมันเลยอ่ะ โอ้โหแล้วกูได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะแล้วกูฆ่ากี่ตัวเนี่ยกูกูไม่ได้เก่งนี่โอ้โหกูแค่เอามันโคฆ่าหนึ่งตัวโอเคไปดูเจอตาหน้าเลย โรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ลาบาโบไปไปโรชบาโรชิบาโรชิตึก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  ตึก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  เฮ้ยมาดิครับก็มาดิครับ ฝั่งนั้นนะก็มาดิครับผมอยากเจอเออผมอยากตายสักรอบนึงอะเมื่อกี้ยังไม่ได้ตายเลย เราไปตรงนั้นดีกว่า ก็อุซบมาก็อุซบ ก็อุซบสู้เขา นี่แน่ จะโดนเซ ไปเลยโยโร รอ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  โอ้โหล่ะท่าเมื่อกี้แรงใช้ได้เลย ไอ้ท่าฝานรกอ่ะโอ้ย แกแกทำร้ายผู้หญิง ทุกคนถ้ามีมันโคอะไรอะไรมันก็ดีหมดเลยครับ ดูนะครับ
本気でいくよ。
นี่ครับผมจะมาทางนี้ครับ ว่าแล้วครับเนี่ยมันโคแม่งโคตรโกงอ่ะ ถ้าตอนเนี้ยใครมีมันโคคือโคตรโกงอ่ะมันโคอ่ะ คือเราสามารถเราถ้าเรามีอ้อหอ skill หนึ่ง มาดิสัตว์เอ้ย โอ้ป้อม ป้อม ทุกคนไม่มีป้อมดิ เอ้ามึงไม่มายึดเลยเหรอ มันไม่ได้บอก โอ้ได้ไปแล้วครับ จังหวะนี้โอ้โหมีฮอกไอ้เหี้ย ไอ้กตรายศไอ้เหี้ย มาดิโห ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้เปรียบเลยอะ ผมมันโคไปตรงนั้นให้ โอ้ยไอ้ปลาเชี่ย ไปละโอ้ยอ้าไม่เอาไม่ยึดไม่ยึดไม่เอาสิ ไปยึดไปยึด กูไปแล้วกูไม่เอาแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว อืมอยู่ตรงนี้แบบเนียนๆนะครับ ประมาณสักสองร้อยห้า สั้น
ดู
ไอ้ที่เอ้ย
ดู
ตายแน่เลยครั้งนี้
ก่อน
เออเออเออ
ดูก่อน
กูวาร์ปได้นะเว้ยเออ
รอทงก่อนดี
เออ กด ไอ้ล็อกฟอง
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
สู้เขา ใจเย็น โอ้ยมึงช้าทำเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ย
ยังไม่ถึงอีกเหรอ มันมัน มันนานจังอ่ะ
โอ้ ย ตอนนี้ก็แพ้อีกแล้ว
ใช่เหรอ
ก็ไปตาสุดท้ายกันเลย สวัสดีครับไม่ชอบดารา ไปจูเตอร์วิเก ก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับอยู่กับบ๊อบเป้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคไหนนะครับเบาหวานอากาศร้อนๆแบบนี้
ฮะ
หนาวๆแบบ จบกันมาแล้วนะครับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์และอย่าลืม กระดิ่งให้ต้องให้ผมด้วยแล้วกันเราเจอกันใหม่คลิปนะโอ้ยโอ้ยนี่เราเจอบอทนี่นะบ๊ายบายสวัสดีครับ